เราประทับใจที่สุดที่ทำให้เราตัดสินใจมาอยู่ที่ อีสานเนี่ยคือสังคมดี
อันดับหนึ่งเลยนั่นแหละเป็นสังคมที่มีความยุติธรรมเพราะเกิดมาทุกคนก็มีหมดทุกอย่างที่จำเป็นบ้านก็มีที่ก็มีถ้ามีที่ทำกินไม่มีคำว่าตกงาน
ใช่ไหมคะ อืมอืม อืม
ไม่เหมือนคนอังกฤษนะเราเป็นขี้ข้าหมดนะถ้าเขาจ้างเรามีงานถ้าเขาไม่จ้างเราก็ตายคาที่เลยต้องไปขอทานจากรัฐบาลรัฐบาลจะเอาเงินฉุกเฉินให้เรานะ
อืม ไม่มีงาน อืม พ่อใหญ่มันก็มีนะคนที่อยู่อีสานเนี่ยมีที่มีอะไรแต่ทำไม่เป็น
ทีนี้ ม
ปล่อยที่รกร้าง
ันก็มีอยู่
มีปัญหาเรื่อง แห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ย
มีปัญหาหลายแนวอยู่เนี่ยแต่ในพื้นฐานจริงๆคนอีสานก็อยู่ได้มันปัญหาอยู่กับระบบการศึกษา
เออ
เพราะว่าสมัยนี้เขาสอนคนอย่าให้อยู่อย่างซีเด้มันว่าบ้านนอกเขาสอนแต่คอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษซึ่งไร้ประโยชน์เนี่ยในชนบทเด้
อืม อืมไร้ประโยชน์
แต่สุดยอดอยู่กรุงเทพมันจำเป็นเด้เพราะ
อืม อ่า
คนกรุงเทพมันต้องเป็นขี้ข้ามันไม่มีที่นะ
อ๋อ สำคัญคือคนชนบทคือไม่จำเป็น
มันนี่แต่เข้าสังคมมันเป็นแบบ
กับเรื่องพวกนี้
สมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรโลกอภิวัตใช่ไหมจะให้ทุกคนไปอยู่ในเมืองหมดให้ไปหาเงินเป็นปัจจัยหลักในชีวิตเนี่ย
อืม
ชนบทเงินมันหายากเนี่ยแต่ปัจจัยอื่นก็มีมาอาหารก็สุดยอดเนี่ย
อืม อาหารก็มี
สดสะอาดฟรีนั่นน่ะมันจริงๆไม่มีที่ก็อยู่ได้เราไปแย่ไข่มดแดงเฉยๆก็ได้วันละ400กว่าบาทเนี่ย
<laughs> เออ
นั่นแหละไปเก็บเห็ดนั่นน่ะช่วงนี้เห็ดออกเยอะเก็บวันละ200กว่าบาทเนี่ยสำคัญที่สุดมันต้องขยัน
อืม อืม
ชนบทมันดีมันไม่มีข้ออ้างจะอ้างว่าไม่ได้เรียนหนังสือก็ไม่เกี่ยว
อืม อืม
จะอ้างว่าพ่อแม่ไม่รวยก็ไม่เกี่ยว
อืม
พ่อแม่ก็มีที่แล้วก็อาหารธรรมชาติมันเยอะ
อืม
คนขยันได้หลาย
อืม
คนขี้เกียจได้น้อย
อืม
คนที่ไม่มีอบายมุขก็เก็บได้หลาย
อืม
คนที่มีอบายมุขก็ไม่เหลือหรอกมันก็แค่นั้นแหละ คือหนึ่งอิสรภาพ คนอีสานเกิดบนแผ่นดินของเจ้าของ เลือกทางเดินในชีวิตได้อันนี้ผมถือว่าอิสระจริงๆนะและสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่ง คนอีสานเกิดในสังคมที่มีความยุติธรรม พื้นฐานชีวิตมันเท่าเทียมกันหมด ทุกคนก็มีบ้านที่งานอาหารสิ่งแวดล้อมดีสังคมดีสุขภาพดี แค่นี้ก็พอแล้วสังคมสงบ สมานฉันท์กันได้ สองเรื่องนี้แหละอิสรภาพกับความยุติธรรมในสังคมหายากที่สุดเลยแต่คนอีสานเกิดมาก็มีหมดแล้ว